จักรวาลที่ เจ็ด ปี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเวลากว่าหลายปีที่แก๊สคาโคร่อนเร่ไปทั่วกาแล็กซี่พร้อมกับทอนเพื่อค้นหาวิธีชุบชีวิตชาวนาเมกที่สูญพันธุ์ไป วันนี้เขาวางแผนจะพักสักหน่อยหรืออย่างน้อยก็คิดไว้เช่นนั้น โลกที่นั่นมีเพื่อนของฉัน โลกไม่ได้อยู่ไกลเกินไปจากรายชื่อดาวเคราะห์ที่จักรวรรดิฟรีเซอร์กำลังจะยึดครอง เป็นอีกหนึ่งโลกที่คุณได้ช่วยเหลือเอาไว้ และที่นั่นเคยมีชาวนาเมกอาศัยอยู่ผู้สร้างดราก้อนบอล ฉันคงหวังจะใช้มันชุบชีวิตได้ แต่จะไปตามหาหินธรรมดาธรรมดาให้ครบเจ็ดเม็ดทั่วทั้งดาวนั้นเป็นไปไม่ได้เลย ฉันมาถึงพิกัดเวสซิตี้ที่คุณบอกไว้แล้ว แต่เมืองนี้พังสลายไปตั้งหลายปีแล้ว แล้วเราก็โดนตรวจจับ มีสองวัตถุกำลังพุ่งเข้ามาหาเรา เครื่องสแกนบอกว่าเป็นวัตถุจริงๆนะ ที่จริงแล้วนั่นเป็นมนุษย์สองคนนะ ไม่ใช่วัตถุ ฉันจะดูเอาเอง เตรียมยานไว้ พร้อมอพยพได้ทุกเมื่อ อืม เหมือนทริปทุกทีของเรานั่นแหละ ฉันไม่อาจรู้สึกถึงค่าพลังชีวิตของพวกเขาเลยสักนิด งั้นพวกนั้นไม่ใช่มนุษย์จริงๆใช่ไหม เอิมสวัสดี โอ้โห มีพิกโกโลบุกเข้ามาในอาณาเขตของเราอีกแล้ว ไม่ใช่ภาพที่เห็นกันได้บ่อยๆเลยนะ หมายเลข ยี่สิบแปด แน่นอนสิ หมายเลข สามสิบเอ็ด แล้วยังดูสิ ตัวนี้โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวซะด้วย ยิ่งมันตัวใหญ่แค่ไหน ยิ่งจับได้ง่ายเท่านั้น ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่าทำไมพวกคุณถึงโจมตี ชิ อ่าฮ่า ได้ตัวแล้ว ฮะ พลังของแก ฉันจะใช้มัน ณ ที่อื่น เราใกล้จะถึงค่ายลับแล้ว พวกเราขอบคุณคุณมากเลย พอยานพาหนะพัง เรานึกว่าต้องสิ้นชีพกันแล้ว ใช่ครับ พวกมันตรวจจับเครื่องยนต์กับพลังงานได้ ผมบินพาพวกคุณหนีไม่ได้จริงๆ แต่เดี๋ยวคุณก็ปลอดภัยแล้ว พลังนั่นมันต้องเป็นนาเมกยักษ์แน่เลย แก๊ส พวกเราโดนจับสัญญาแล้วเหรอ แต่พลังของเขากำลังลดฮวบลง โอ้ไม่ พวกคุณไปต่อกันเถอะ ไม่ต้องรอฉัน อย่ามาที่นี่นะ เพราะฉันจะถูกตรวจจับทันที เมื่อเขาพูดว่าบิน ฉันนึกว่าเขามีเครื่องบิน พลังช่างมหาศาล ฉันอิ่มตัวแล้ว มาสลับกันเถอะ เฮ้ย หมายเลข ยี่สิบแปด ยานเพิ่งปล่อยขึ้น อี เอ็ม พี ขนาดมหึมาใส่เรา ฮึม มันใช้ไม่ได้กับพวกเรา แต่ก็แปลว่ามีใครอีกคนแฝงตัวอยู่ที่นั่น ซ่อนตัวอยู่หรอ รู้ไหม ฉันเนี่ยทำลายยาลำนี้ แล้วแกก็ด้วยได้เลย อ๊ะ อย่างที่คิด ทั้งคู่กำลังดูดพลังชีวิตผ่านรูนี้อยู่ ตอนนี้แกแหละจะเป็นผู้เลี้ยงยานแทน ทำอะไรกันอยู่นะ หมายเลข ยี่สิบแปด ไอ้เจ้าตัวเล็ก เขายังขยับได้อีกได้อย่างไรหลังจาก ฉันขยับได้พอสมควรทอนฉันหวังว่าเขาจะข่าวดีคือถังพลังของยานเต็มแล้วบางทีอาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำ ตามคุริลินแกสและทอนได้รับเชิญมายังกรุงบัญชาลับของฝ่ายต่อต้าน พิกโกโลยักษ์เฮ้ยสวัสดีบลูมานานมากแล้วที่ไม่ได้เจอกันพอคุณอยู่ที่นี่ก็ยังพอมีความหวังซุนโกฮังก็อยู่ที่นี่ด้วยหรือ เหล่ามนุษย์ดัดแปลงปรากฏตัวขึ้นเมื่อหลายปีก่อนพวกมันเรียกร้องชีวิตของซุนโกคูแต่เขาได้สิ้นชีวิตเพราะโรคร้ายไปแล้วด้วยความแค้นพวกมันก่อการอาละวาดและสังหารลูกชายของเขาซุนโกฮังจากนั้นพวกมันยึดโรงงานต่างๆจนทุกวันนี้มีอยู่หลายสิบแห่งโลกตกอยู่ใต้การปกครองของพวกมันใครฝ่าฝืนคือความตาย พวกเราต้องการความช่วยเหลือเราต้องบุกฐานทัพหลักของพวกมัน เรามีนักรบอยู่ในกลุ่มไม่กี่คนเราเคยสังหารมนุษย์ดัดแปลงได้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นแต่ด้วยคุณเราจะกำจัดพวกมันได้ทั้งหมดและปลดปล่อยโลก เดี๋ยวก่อนก่อนจะก่อสงครามผมขอรับทราบรายละเอียดทั้งหมดก่อนตอนนี้เรามีแต่ฝั่งคุณเล่าเรื่องเพียงฝ่ายเดียวอะไรนะพวกเราเพิ่งเป็นเหยื่อใครกล้ามาสงสัยพวกเรา ผมเป็นนักการทูตและผมเพิ่งจับได้ว่าคุณกำลังพยายามปิดบังความจริง ผู้บัญชาการสูงสุดเกโร่ฉันกลับมาจากจุดที่หมายเลขยี่สิบแปดและสามสิบเอ็ดหยุดส่งสัญญาณแล้ว ศัตรูมาจากอวกาศนี่คือการรุกรานจากต่างดาวนับตั้งแต่ฉันปรับปรุงกองทัพเรดริบบอนใหม่และยึดครองโลกจึงถือว่าภารกิจปกป้องโลกเป็นความรับผิดชอบของฉันฉันจะปกป้องพวกเราจากภัยคุกคามนี้ คุณได้รับเมลอะไรนะ เนื้อความจดหมายถึงผู้บัญชาการกองทัพเรดริบบอนฉันชื่อแกสคาโคและฉันพูดในนามของสภาแห่งอิคาเรียนพร้อมอำนาจที่จะทำลายกองทัพของท่านสถานการณ์ปัจจุบันของโลกคือระบอบเผด็จการที่บังคับใช้ด้วยกำลังโดยไม่ได้รับความยินยอมจากประชาชนหรือมีเหตุผลอันสมเหตุสมผลใดๆขอให้ท่านยกเลิกอำนาจกดขี่และจัดให้มีการเลือกตั้งอย่างเสรีตามระบอบประชาธิปไตยกองกำลังภาคประชาชนส่วนตัวของท่านก็ก่อภัยคุกคามต่อประชาชนท่านจำเป็นต้องลดศักยภาพมนุษย์ดัดแปลงที่ท่านสร้างขึ้นและปล่อยให้พวกมันดำเนินชีวิตปกติหลังจากท่านสละอำนาจโดยสงบฉันขอรับประกันความปลอดภัยและการพิจารณาคดีที่เป็นธรรมให้พวกเราทุกคนทำงานเพื่อความผาสุกส่วนรวมเหมือนที่ฉันรู้ว่าท่านก็มีเจตนาเช่นกันกรุณาตอบกลับพร้อมกำหนดวันเวลาและสถานที่เพื่อเริ่มการเจรจาครั้งแรกหากท่านไม่ตอบหรือปฏิเสธฉันจำเป็นต้องดำเนินการขั้นต่อไปด้วยความเคารพแกสขอให้ทุกคนมีชีวิตอย่างสงบสุขเจ้าต่างดาวหยิ่งยโสฉันต่างหากคือสันติสุขมนุษย์ต่างดาวคนนี้สังหารทหารไปสองนายได้อย่างง่ายดายใช่ฉันต้องการอาวุธที่ทรงพลังขึ้น ระหว่างนี้เตรียมการป้องกันซะ รับทราบครับ เพื่อให้แกสมบูรณ์ ฉันจำเป็นต้องสังเวยมนุษย์ดัดแปลงสองคน อืม ใครคือตัวร้ายเมื่อไม่นานมานี้นะ งั้นฮอน ฉันเห็นว่าเธอเข้าใจแล้วล่ะว่าเราคือฝ่ายที่ดีจริงๆ ครับ ผมตรวจเช็คข้อมูลมาแล้ว ส่งโดรนไปหลายลำ เก็บข้อมูลมาเทียบเคียง และแก๊สก็สแกนทั้งโลกและหัวใจผู้คนด้วย โอ้ นั่นมันหยาบคายไปหน่อยนะ แก๊สก็รู้ว่าฉันเป็นคนดีอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ทั้งหมดระหว่างคุณกับแก๊ส มันมีแค่ไม่กี่ชั่วโมงที่แชร์เรื่องราวให้กันฟัง งั้นเขาถึงไม่ไว้ใจฉันเหรอ หัวใจฉันไม่ดีพอเหรอ แก๊สเชื่อใจคุณทันทีเลยนะ เลือกเข้าข้างคุณในการต่อต้านมนุษย์ดัดแปลง นั่นเป็นแผนของเขาตั้งแต่แรกแล้ว การตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนตัดสินใจเป็นเรื่องสำคัญ มันจำเป็นนะ คุณเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่นา น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว มากกว่านั้น ฉันมันอัจฉริยะ งั้นช่วยผมเรื่องนี้ด้วย กลับเข้ามาในเกมแล้วนะ เทคโนโลยีมนุษย์ดัดแปลงน่าสนใจ ถ้าเราศึกษามันให้ลึกขึ้น อาจจะเจอจุดอ่อน ใช่สิ แล้วจะมีระบบเวทมนต์มาเปิดปิดพวกมันโดยรีโมทด้วยหรอ อย่าตั้งความหวังเลยนะพ่อหัวแหลม รีโมทถ้าติดตั้งได้ ไม่มีทางเด็ดขาด หนูอยากออกไปสู้อ่ะพ่อ ลูกสาวตัวน้อยของพ่อจะมาให้ลูกตายพรุ่งนี้แน่นอนอยู่นี่แหละ อาจารย์คุริลินบอกเขาทีว่าหนูสู้ได้ ฮ่าฮ่า คุณดูเหมือนพระเลยนะ นั่นแหละจุดประสงค์ บีเดลเป็นนักสู้ที่เก่งมาก เธอทั้งเร็วทั้งมีเทคนิคดี แต่เสียใจด้วยนะ เหมือนพวกเราทุกคนต่อให้สุดยอดแค่ไหน มันก็ไม่มีผลต่อมนุษย์ดัดแปลงหรอก เห็นไหม เธอไปไม่ถึงฐานนี้แน่ แล้วทำไมพ่อถึงไปได้ล่ะ เพราะพ่อเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ ส่วนลูกเนี่ยยังเป็นเด็กน้อย ช่วยหยุดทำเสียงบ้าอะไรนั่นได้ไหมครับ นี่พวกเรากำลังทำงาน บอกว่าความเร็วกับเทคนิคแล้วมานี่สิ ลองอันนี้ดูสิ